เนื้อก็จะประมาณ นี้นะคะ เป็น ฟูๆนะคะ เป็นเนื้อมัฟฟิน ชิมแล้วอร่อยมาก แล้วก็นุ่ม นุ่มมากด้วยนะคะ เนื้อฟูๆไม่แห้งมากนะคะ เนื้อประมาณคล้ายๆเค้กกล้วยหอม นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีถั่วกรุบๆนะคะ หวานธรรมชาติจาก อินทผลัมนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นข้าวโอ๊ตนะคะ ให้เป็นแป้งนะคะ ข้าวโอ๊ตจะใช้แบบสุกเร็วสุกช้าได้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปปั่นอยู่ดีนะคะ ปั้นปั่นข้าวโอ๊ตรวมกับเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ ปั่นรวมกันไปเลย ปั่นให้ละเอียดเป็นแป้งเลยนะคะ ปั้นปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเป็น ผงแป้งแบบนี้เลยนะคะ เราก็เทใส่ชามเอาไว้ค่ะ อินทผลัมนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ แกะเมล็ดออกแล้วชั่งด้วยนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ นะคะจากนั้นปิดฝาและนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ปั่นให้ละเอียดนะคะ เทใส่ชามนะคะ พักเอาไว้ ปั้นวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมพิมพ์มัฟฟินหรือพิมพ์คัพเค้กเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ไก่ค่ะสามฟอง ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ เกลือป่นค่ะ กลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะตีไข่นะคะให้ฟูค่ะ เปิ้ลตีไข่ไปประมาณ สามนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะตีไข่ไปใส่น้ำมันไปนะคะ ทยอยใส่ทีละเล็กๆนะคะ เปิ้ลใช้เวลาใส่น้ำมันประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ โดยประมาณจากนั้นนะคะใส่อินทผลัมค่ะที่เราทำนะคะ อินทผลัมที่เราเอ่อ ปั่นกับโยเกิร์ตจนเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเนื้อเขาจะยุบลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องตกใจ ใครไม่มีเครื่องตีใช้ตะกร้อมือได้นะคะ แต่ เอ่อเค้กจะไม่ฟูเท่ามีเครื่องตีนะคะ ส่วนความหวานของเค้กก็ขึ้นอยู่กับอินทผลัมนะคะ เพราะเปิ้ลไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ โอเค จะเห็นว่าระหว่างที่เปิ้ลตีเปิ้ลจับอ่างหมุนด้วยนะคะ ปาดค่ะ อืม เนี่ยเขาจะยุบลงไปหน่อยปกตินะคะไม่เป็นไร ปาดให้ถึงก้นอ่างนะคะ ตีให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นนะคะใส่ ข้าวโอ๊ตนะคะที่เราปั่นเอาไว้ลงไปนะคะเปิ้ลแบ่งใส่นะคะ ข้าวโอ๊ตใส่แล้วตีได้นะคะเพราะเขาไม่มีกลูเตนนะคะเค้กจะไม่เหนียวนะคะ คนเล็กน้อยนะจะได้ไม่ฟุ้ง โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วปาดอ่างค่ะ จะเห็นว่ายังมีโอ๊ตเป็น ผงๆอยู่นะคะเดี๋ยวเรา ผสมโอเคเรียบร้อย นะคะถ้าใช้ตะกร้อมือเนื้อก็ไม่ต่างมากนะคะเพราะว่าเราไข่ไม่ได้ฟูเยอะมากนะคะจากนั้นนะคะใส่ถั่ววอลนัทค่ะ คนนี้เข้ากันค่ะ คนได้นะคะเพราะว่าโอ๊ตไม่มีกลูเตนนะคะเค้กไม่เหนียว แน่นอน นะคะใครอยากใส่อินทผลัมชิ้นก็ใส่ได้นะคะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรามา ตักใส่พิมพ์กันเลยค่ะโอ๊ตเขาไม่ฟูมากนะคะเพราะฉะนั้นตักใส่เกือบเต็มนะคะ แบบนี้นะคะเพิ่งใส่เกือบเต็มเลยนะ ได้ทั้งหมดเก้าถ้วยนะคะ ก่อนอบนะคะเปิ้ลโรยหน้าด้านบนด้วยโอ๊ตค่ะ เมื่อโรยหน้าด้วยข้าวโอ๊ตเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะอย่างที่เปิ้ลบอกนะคะเขาจะไม่ค่อยฟูได้สุขภาพนะคะหวานธรรมชาติจากอินทผลัมไม่มีแป้งสาลีนะคะไม่มีกลูเตน